ผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานประเภทจักรยานถนนประจำปี 2563 ได้แก่
กดไลค์กด Subscribe ตรงล่างเนี้ยนะครับ
เสื้อปั่น Ultra Rider มีจำหน่ายแล้ว มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับ
5 4 3 2 1 ไป 5 4 3 2 1 ไป
และแชมป์ในสนามที่ 3 ประเภทเดี่ยว time trial ได้แก่เด็กชายตินพัฒน์เมืองเดชครับจากสิงห์เจมบุรีครับ เอาละครับน้องๆครับคล้องเหรียญรางวัลใส่คอเรียบร้อยนะครับเก็บภาพความทรงจำแล้วก็ผลแห่งชัยชนะในสนามที่ 3 เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีผลคะแนนรวมถ้วยพระราชทานแชมป์ประเทศไทยครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 คนครับ เวทีพร้อมเวทีนี้สำหรับยุวชนชายแชมป์ประเทศไทยคะแนนรวม 3 สนามเดี่ยว time trial เชิญบนเวทีครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานประเภทจักรยานถนน ประจำปี 2563 ได้แก่ เด็กชายตินพัฒน์เมืองเดชครับสิงห์เจมบุรีครับ58 คะแนนครับ นักปั่นจากเชียงใหม่ครับ นอกจากนี้สมาคมยังมอบเงินให้กับตินพัฒน์อีก 4,000 บาทครับ ถ้วยรางวัลเกียรติยศอันดับที่ 2 แชมป์ประจำปีกันกวีหวางจิตทีมพราม 19 สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยา 46 คะแนนครับ รางวัลถ้วยรางวัลอันดับ 3 วันชนะธรรมปัญญาโรงเรียนกีฬาลำปางราชนาวี 42 คะแนน รางวัลอันดับ 4 ครับเด็กชายธนวัฒน์แสนตาโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ38 คะแนนครับ และอันดับที่ 5 นายทรัพย์ประเสริฐพิมพ์แสงจากปุ้มใบลพบุรีครับ36 คะแนนครับ นี่คือโฉมหน้าของนักปั่นในรุ่นเล็กสุดครับที่เรามีการจัดการแข่งขันก็คือยุวชนชายแชมป์ประเทศไทย 5 อันดับ ต้องชื่นชมยินดีกับน้องๆจากเรียนกีฬากรุงเทพ โค้ชสันครับพร้อมกับทีมงานครับพราม 19 สมาคมกีฬาจังหวัดพะเยาครับโค้ชแซมแล้วก็ทีมงานครับ ราชนาวีครับโรงเรียนกีฬาลำปางแล้วก็ปุ้มไบนะครับรวมไปถึงเจมบุรีนะครับวันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ทำได้แล้วครับคุณพ่อครับ
อุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ ชุด Aero Suit ของ BioRacer ครับ ยาง Vittoria Corsa Speed Tubeless นะครับ ไมค์ Garmin Edge 1030 Plus ครับ Giant Trinity 2019 ครับ ล้อ Roval CLX 50 ชุดขับ Ultegra Di2